โอ้โหต้องเรียกว่าต้อ้โหเลยครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงานแฟนต้านะครับแล้วก็วันนี้ได้คือเล่นมีท่าเต้นด้วยคือเพลงแฟนต้าหน่อยป้าก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกดีครับผมท่าเต้นอันนี้ก็คือเราคิดกันเองเพื่อแฟนต้าโดยเฉพาะการแล้วก็พากลเลยอันนี้มีครูคิดให้ครับมีทีมใช่ครับมีทีมช่วยครับซึ่งวันนี้มีกิจกรรมบนเวทีด้วยใช่แล้วเราเล่นกันแบบเพื่อนเปิดเลยไหม คุณระหูปะ่ะใครใครหกบ้างใครหก <6 S 2> เล่าหน่อยผมไม่หกผมเจ็ดคุณหก แปดเกอข้างบนข้างบนกีนแล้เล่นเกมคูลาฮูปกันแล้วก็เอาถือแฟนตาแต่ว่าจริงๆคือห้าหกใช่ไหมใช่แต่ว่าจินบุ๊กเขาวางยาผมมือแอบเขย่าดูยังไม่ได้เขย่าเลยอ่ะใช่หกครึ่งกวดแล้วมันก็ไม่เท่าไร่มุนไม่ได้ก็มีคูลาฮูปแบบล้างล่วงแล้วแกล้งคนอื่นด้วยนะคนเนี้ยไม่แกล้งแค่เดินไปหายดีแค่จรงก็คือเอาเป็นว่าคือสนุกมากสนุกมากเลยครับไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันคูลาฮูปแล้วผมจริงๆจริงๆถ้าพูดถึงแฟนตาแล้วผูกพันไปมาตั้งแต่เเเเเดด็็กกยังงงไบ้าาาชื่่อวจรมมผ ผมบอกแล้วผมเคยกินรถหนึ่งเป็นรถพิเศษรถบูเบอรี่สีสีนี่สีฟ้าไม่น้ำเงินเค้มน้ำเงินเค้มเพราะผมชอบกินลาลินฟ้าเลยแบบชอบกินชอบนั้นมากมีใครไหมลูกริงจริงๆกินมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับแบบจริงเรียนอย่างเงี้ยจะมีขายก็ซื้อมากินจริงครับใช่คือสายกินแบบผมเนี่ยผมบอกเลยเวลาผมกินข้าวผมขาดไม่ได้แล้วแตาผมต้องกินคู่กันตลอดชัว่ผมกินข้าวไปอ๋อดื่มพูดอีกฮะชั้นว่ผมผมกินอ๋อผมกินข้าวใช่ไหมผมต้องดื่ม หมดกินข้าวจานหนึ่งหมดแฟนต้าขวดหนึ่งฮ้ยแล้วคุณกินเยอะเลยมากินเผ็ดกี่จานขวดลิตรผมกินประมาณสจานก็แฟนต้า3ขวดผมไม่ไม่ใส่ข้าวเลยอะไรใหม่ๆเลยไม่เขาเชื่อเลยเหรอไม่ใส่ข้าวเลยคันเกินอันนี้ก็จริงไหมอันนี้ก็ไม่จริงค่ะก็กินอย่างนไปเรื่อยอล้วพี่ปรสุว่าแฟนต้ามันสดชื่นยังไงสำหรับกินแล้วเป็นเป็นยังไงเมื่อกี้เห็นรีแอคบนเวทีอยากรู้ว่าตอนนี้มันเป็นรีแอคเยอมไหม แล้วมันจะเวลากินแฟนตาแล้วมันจะรู้สึกซาไปถึงคอถึงแบบทุกที่เลยค่ะาซาครับาซใ่าซาาซาาซาให้ทุกคนทาด้วยได้ไหมั้ลดคกนเผมอไม่กดซาไงซา็ยังไงก็ซาคุณใ้ผมทาอย่างี้ทาไมก็ซาซาเชื่อลว่าซาซาจริงอ่าแค่สากหน่อยแฟนตามีอะไรยังไงบ้างซา แต่ทีที่ญี่ปุ่นป็นเวทีครับเป็นเาหน้าที่หนึ่งนะเป็นไม่เป็นก็ถึงแล้วก็ฝากก็พวกเราก็เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแฟนต้านะครับก็ฝากด้วยนะครับก็ฝากทั้งแฟนต้าแล้วก็ฝากทั้งวงบัสด้วยแล้วก็ชาเลนจ์ของแฟนต้านะครับเป็นแดนซ์ชาเลนจ์จะไปเต้นกันในทิกตอกอะไรก็ได้หรือจแบบร่วมสนุกกับกิจกรรมของแฟนต้านะเก็บผลไม้ครับเก็บผลไม้แฟนต้าหน่อยป้าเนี่ยฮะท่องขึ้นใจครับกิจกรรมหลังจากนี้ของแฟนต้าก็ฝากด้วยครับผมครับผม สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ๆบัตหมดแล้วันแล้วลเค่ะคอนเสร์ตใหญ่ครั้งแรกก็บัตรมดสามวันใช่ไหมใช่เมกคุณดาวอยขอบคุณมากจริงๆครับเพราะว่าคือคือตื่นเต้นมากด้วยเอาจริงๆกับคอนเสิร์ตนี้แล้วก็แบบซ้อมมาเราแบบมีการวางแผนอะไรมาแบบนานมากแล้วพอแบบวันที่เขาเรียกว่าไรเปิดขายบัตรใช่ไหมวันเปิดขายบัตรก็ เหมือนทุกคนให้การตอบรับที่ดีมากๆก็รู้สึกแบบดีใจมากแลว้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆมีกำลังใจอ่ะในการ<ช>ซ้อมใช่ครับแสดงว่าซ้อมเตรียมซ้อมแล้วเรีเยกว่า<อ>ก็เรียกว่าตอนนี้ซ้อมทุกโชว์แล้วครับเหลือแค<ช>่ทวนแล้วก็รันให้พร้อมครับใช่โชว์ของเพื่อนใช่ไหมครับเดือดฮะเดือดเลยมันน้ำที่กำลังต้มในหม้อเฮ้ยโถ่สารในจิตใจน้ำอะไรที่ต้มอ่ะน้ำเป็นใต้น้ำเป็นใต้เอา หมดคาดหวังแน่นอนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเราบ้างอะไรใหม่ๆดลังกาไหมดิลังกาเหรอว่าดิลังกาเท่ายิมแผงหรอได้เลยอ่ะถ้าเราอยากทำอ่ะรอไปนิดนึงอ่ะมันใกล้วันแล้วใกล้วันแล้วเนาะก็เออไม่รู้เลคือไม่รู้ว่าดิลังกาไหมแต่คือคอนใหญ่มันมันชื่อคอนเสิร์ตใหญ่ผมว่าต้องใหญ่แล้วไม่ไม่อยากมีอะไรที่มันแบบคือเราไม่ทำอะไรง่ายๆแน่นอนฮะ

ดิ้นดิ้นดิดิ้นดิ้นดิ้นดินดิ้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 นดินดิ้นดินดิ้นดินดิ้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 นดิยนดิ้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 นดินดิ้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 นดิ อะไรอย่าอย่าให้อย่าแพ้อย่าแพ้เขาลูกรอยรอยยไม่ถึอะไรตอนนี้เลยตอนนี้กรงพร้อมตอนนี้นุ่มๆเต็มร้อยให้กี่เปอร์เซ็พร้อมตอนนี้เหละฮะประมาณแปดสิบแปดสิบแปดสิบดสดให้แปดสิก็ได้ครับบอเบียนมาเติมเต็มให้ฮคกกสครับ เกสเหรอครับเกสครับเกสผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือไม่มีครับเป็นคนที่ไม่รู้นะใช่ไหมผมไม่ได้ยินอะไรเลยพี่เกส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 คอนเสิร์ตเหรอครับเกสก็จะมีประมาณแบบ12คนอะไรมีเกสคนนึงมีเกสคนหนึ่งมีเกสคนนึงครับมีเกสคนนึงชอบถ่ายรูปทรงทรงทรงมาตอนจบมาตอนจบมาตอนจบคือไม่ด้ตอนจบแันนี้ อะไรนะอะรนะม่ชัดเท่าหก็สคนนี้มาถ่ายรูปตอนจบก็มีครับมีผมวแน่นอนครับครับพี่คนสผมเวาวันเนี่ย่เหมือนแลไม่เหมือนแน่นอนคนละ แตกต่างกันตามแบบบรรยากาศกับบรรยากาศเงครับผมบรรยากาศในแต่ละวันก็อาจจะไม่เหมือนกัน BR วันนี้อาจจะมาแบบเป็นแบบ BR แบบนี้ BR แบบนี้หลายๆคนอาจจะทําให้แบบบรรยากาศของโชว์เปลี่ยนไปอ่ะแเหมือนแบบแล้วแต่เอเนอร์จีที่เราแลกเปลี่ยนกันใ่ดจริงค่ะจริงแล้วก็ทรงผมเลยฮะทรงผมไม่เหมือนกันใช่ฮะแต่ไม่ว่าจะว่าไรเก่งแอคุณทรงเดิมสามวันเลยไม่เหนื่ยไม่นอนไรดีเพบเบอร์ทรงนี้แหละตีให้แต่งตัวไหมคะ BR ตีมีตีมีตีครับ จริงที่ผมเห็นเขาเขาคุยกันใน TikTok อยู่ว่าเขาจะคุยกันในทิกตอกเลยอ๋อเขาจะแต่งกันตามโปสเตอร์เราอย่างไงปกติเขาจะแต่งตามโปสเตอร์เลยดูหนะอยดูหนะแป๊บนึงผมได้ยินเสียงกระซิบมาเสียงลือเถยงเราอ้างมาบอกว่ามีแต่ว่ายังไม่ออกยังไม่ประกาศออฟฟิเชียลรอประกาศครับมีถ้ามีมีนะรู้เหมือนกันเลยครับเมื่อกี้รู้เหมือนกันนะ มีเพลงพิเศษแต่ว่าต้องดูว่าจะเป็นเพลงอะไรแต่ว่ามีเพลงพิเศษแน่นอนครับเยอะเยอะมากเยอะด้วยเยอะมากครับผมจะซื้อเป็นใครคะผมว่า้ารวมมีหมดเลยครับมีหมดจริงทั่วโลกอุ้ยโอ้ยบินโดมินิการ์นี่คือได้หมดเลยมาหมดเลยอินเดียตรดตรุดดีอีกหนึ่งเรื่องอีกเพราะว่ารักของเรากับแฟนไชส์ของเราไม่ว่าเราเป็นผันใจน้องๆฟันน้ำนม เห็นนะล่าสุดผมเห็นนี้ในในซิทคอมสุภาพรูสุดซอสงสัดูดูตั้งแต่เด็กเหมือนกันเรื่องนี้แล้วผมก็เห็นน้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยนี่ดูเรื่องโรงเรียนผมนี้มัถามว่าเนี่ยเขาเป็นอาจารย์เนี่ยแล้วแบบเด็กๆก็แบบไปร้องทัศวีมาคิดอะไรเขาล้าเขาบอกว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้เขาไม่ท่องสูตรพูณกันแล้วหรอแฟนชาดีใจเอาไปออกเขาสงข้อสอบอะไรเงี้ยผมเห็นอยู่รูกยไปวชอบ ก็เป็นสีสันนะ้วคือว่าก็เป็นแบบอะไรที่บันเทิงดีใช่ครับเพื่อว่าสนุกดีอก็ชุดติชุดติพงเงี้ยผมก็เลยเยมาเลยเยอะเลยฮะรถพอยาุยพอยาล์ไม่ใช้ชุดดูเนี่ยผมพ่ายเลยละแล้วก็มีพุฏเบิร์กกุฏเบิร์กนี่ก็มีเขาเล่นเล่นกันในทิกตอกช่วงนี้แบบว่าไปพูดพูดใส่แล้วให้แบบมีแต่และเจนพูดก็จะพูดเข้ามาไม่เหมือนกัารจางจังนี่จังไหนจังไดทไหนข้างนอกฟปลาครับแพรคุณแพรชื่อแปลกเออ มายความว่าคำที่ต่อท้ายนี่ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมมันแปลกเยอะนะแปลกเยอะมากพี่อยากได้เบอร์ไหนคร no. oh. yeah, oh, ับเอาเบอร์ท hmm. yes, mm ี hmm. right. ่แรงที ber, like ่สุด oh, ต oh, ่อเออคอมพิวเตอาเป็นต่ออะไรอเงี huh. ้ยเออเคยนะเคยนะผมลืมอ่ะได้พี่ชัยก็ได้พี่ชัยสยามพี่ชัยอ๋อเดชาเดชาอะไรเดชาอะไรเดชาพรเดชาไม่รู้เดชา คิมจินคิมจินนี่คือได้หลายได้หลายอันเลยคิมจินฮยองคิมจินกูคิมจินฮอปคิมจินอะไรหลาหมือนกันอันนีนี้ใช่ใช่คิมจินนาเพราะว่านี้แต่เขาว่าพวกคุณเป็นเป็นวงที่มีแฟนคลับอายุน้อยที่สุดโอ้ ยินดีมากบทำงานเห็นน้องชายว่แบบวัุนบอลวิ่งมาทักทายบ้างไหมคะนี่ก็เห็นอยู่ก็เอ็นดูเาเอ็นดูอันจริงก็เอ็นดูดีครับแล้วก็น่ารักมากอันจริงอ่ๆคือด้วยความที่เราเป็นพี่ด้วยก็อยากเป็นแบบอย่ากดีให้น้องด้วยก็ขอบคุณมากที่มาในงานแล้วก็ทำตามระเบียบด้วยก็ฝากอ่าพวกเราวงบัสด้วยแล้วก็ในอนาคตเราจะมีผลงานก็ฝากน้องๆติดตามต่อไปด้วยครับครับครับอันที่น้องครูกระชายหนึงนะครับเหมือนช่วงที่ผ่านมามันจะมีแบบแข่งแบบของพี่กันเยอะเนาะแล้วก็มีทีมด้วยนะเราแบบที่ เออก็ก็คิดถึงครับางทีก็ล่าสุดก็มีแวะกับเชียนอนนะเพราะว่าคิดถึงบรรยากาศนะก็ทิ้งว่างเมื่อไหร่ก็อยากกลับไปตลอดลองหาเป็นไงบ้านที่แบบว่าเราแบบสนิทไปแบบแนกมเคเออมันที่มาที่ไปยังไงก็แบบอ๋อจริงๆผมว่าเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันครับคือคือมันมันเริ่มจากที่ปกติหาเล่นเกมกับพี่ๆในแบบทีมฟูเซนก็เป็นทีมทีมแข่งแข่งวอลโล่แล้อยู่แล้วเขาก็เลยแบบเหมือนถามฮารล่ย์เล่นว่าแบบเฮ้ยยาา ปีนี้มาเตอร์จัดที่กรุงเทพนะาอะไรแบบอยากมาไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาลองแบบคุยกับไอรออดดูอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วบบไลอไรออดเขาก็แบบติดต่อกลับมาว่าแบบเอออยากร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบได้ได้ไปไปเป็นเหมือนเขาเรียกว่าโชว์แมทช์ใช่ครับก็แบบแข่งแข่งเล่นเล่นเอาสีสษะอะไรเงี้ยครับก่อนนี้ก็แบบจะเกิดแข่งกันจริงๆอะไริง แต่เราซ้อมกซ้อมอะไรอยออก็ไม่จริงๆไม่มีไม่ไม่ได้มีซ้อมอะไรขนาดนั้นแต่พงศ์เขาซ้อมทุกคืนเลยนะครับไม่หมายถึงว่าถ้าซ้อมซ้อมทีมหรือวพี่คือปกติเล่นกันอยู่แล้วเล่นกันแบบชิลๆอยู่แล้วครับก็ไม่ได้มีซ้อมจริงจังอะไรครับก็คือไม่ได้กดดันอะไรด้วยครับใช่ครับก็เออไม่ไม่ได้กดดันอะไรเท่าไหร่ครับมีเอาเพื่อนๆในวงไปซ้อมบ้างด้วยไหมคะตั้งปี่กันเลยไหมอ๋อมันก็ กใครเล่นบ้างอะก่อนเล่นนะครับเขาซ้อมอีกเขาซ้อมอีกครับช่วงนี้ช่วงนี้เขาแบบว่าเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ได้ซ้อมก่อนนอนเนี่ยเขานอนไม่หลับใช่จริงเหรอแฟนผมบอกว่าพื้นหรือเปล่าไม่ใช่เล่นด้วยอ่าครับอีกสองอีกสองท่านที่พึ่งจบมหกเป็นนักข่าวทุกคนนะทุกคนเฮ้ยจังได่เฮ้ยจังได่จังได่อ๋อพี่กับจังใช่ไหม ผมต้องบอกเลยนะฮะว่าผมเนี่ยออฟฟิเชียลจบไปแล้วแต่อีกต้องไปโรงเรียนนะฮะเพราะอะไรครต้องไปทำงานอ่านิดนึงแต่ว่าก็ก็จะหยดกันอีกแล้วก็ถามว่าคุณได้ที่เรียนหรือยังได้เลยครับได้ที่เรียนได้ที่เรียนหรือยังก็ทำผออยู่ใน process ที่กำลังจะได้แล้วครับพี่จะขอไปเคลียร์งานที่มาทางหมูอยู่ก่อน ผมก็เหมือนกันครับอยู่ในโปรเซสการเคลียร์งานอยู่เหมือนกันครับตอนนี้ก็มีแวบไปโรงเรียนบ้างส่วนเรื่องมหาลัยนี่ก็อยู่ในโปรเซสเหมือนกับพีเป้เลยครับอาจจะแบบใกล้ๆกล้กันใกล้ใกล้กันก็ process คล้ายคล้ายกันนะพี่โปรเซสเดียวกันจับมือกันที่สถานีรถไฟแล้วก็ไปต่างคนต่างไปเอาไม้ก็ไปด้วยกันไงคนนึงลงที่หนึ่งคนนึงลงที่หนึ่งอ่ะวงวงบัสไม่มีเด็กมัธยมแล้วนะครับผม ยังไงีดีหลังหลังจากนี้ของบสเาจะเท่ขึ้นเราก็โตขึ้ก็เป็นเหมือนเดิมเลยครับเ่าเหมือนเดิม่บไม่มีอะไรเนี่ของเราคือเป็นยังไงก็เด็กอย่ใช่ครับเราเพิ่งิวเองสว่ีนผมาเองานทอี่ปวมงานีัมีฝั่งจุฬาก็มี ผมมีฮาร์ดมีน้องเอแล้วก็มาร์คริสครับผมฟังธรรมศาสตร์ก็มีน้องภูทัดชัยใช่ไปไปร่วมสีบอลก็ใช <I> mean. ่น่าจะธรรมศาสตร์คนเดียวใช่ธรรมศาสตร์คนเดียวรูปคุณเยอะมากเลยพนั้นก็ไปเล่าเลยก็จะเป็นเต็นดีนะก็พี่ยวันนั้นก็เป็นทำสีผมมาใหม่ด้วยเลยเรียกว่าทุกคนก็แบบเคยเห็นควาบหลงของแม่เขาก็เลยเออดีใจที่เห็นทำสีผมมาก่อนติดใจเลยไหมคะอยากจะทำสีไปตลอดเลยไหมจริงก็อยาก ก anto, <sk> e <Northeast> ็ถ้าได้ก็ดีเดี๋ยวก็รอดูกันว่าแม่วนหน่อ็นไม่งาลมามีอบางไปร่มงาไทำอะไรนะานก่านลบอกนอนะก็ไปถือบอลกับพี่มาร์คพี่ทัศน์พี่ปุนกับพี่ผันะครับก็สนุกดีก็แบบได้ไปถือบอลก็เหมป็นประสบการณ์หนึ่งในมหาลัย ร้อนใช่ไหมวันนั้นไม่ร้อนนันโอเคเลยไม่ไดร้อนนะเฮ้ยแต่วันนั้นเอเอเอไปบอกฮะอยู่ว่าอากาศดีนะวันนี้อะไรไม่ได้ดีมากหรอกแต่ว่าก็แบบพอทนได้ครับอ่าช็อตครับผะก็เป็นเป็นการกระชับมิตรของสองมหาลัยใช่ไก็จริงวันนั้นก็ไปกับครูใครอะก็ไปกับขนโคนกับฮาร์ดไม่เชื่อหรอนี่น่ารักเลยนะครับก็สนุกดีครับก็ จริงๆรู้สึกว่าเป็นงานแรกๆเลยที่เรารับในมอใช่ไหมใช่แล้วก็ก็ตื่นเต้นดีแล้วก็เจอคนเยอะมากแล้วก็ทุกคนน่ารักหมดเลยก็ครับสดุดท้ายขอเป็นน้องเน็กน้องแมทละกันค่ะฝากงานของบ,บาร์ที่อยค่ะอ๋อครับ,รบผมก็เอ่ออย่างที่บอกไปบนเวทีเมื่อกี้นะครับว่าพวกเราก็เดือนหน้ามีคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราครับผมก็ตอนนี้ทุกคนกําลังโฟกัสกับการซ้อมคอนเสิร์ตแบบมากๆเลยแล้วก็หลังจากจบคอนเสิร์ตใหญ่ไป ทำงานมาเป็นระยะเวลานานเราก็จะได้มีเวลาพักกันอย่างนี้ทุกคนได้รู้แล้วพอพักเสร็จก็เดี๋ยวกลับมาดูงานกันต่อครับผมก็รอดูประกาศจากทางค่ายนะครับโอเคจ้าขอบคุณค่ะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่ครับ